เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้อะไรยังไงเมื่องานนี้คัมแบ็ค J1 ลีกทีมดังลีกสูงสุดของญี่ปุ่นจ่อที่จะปิดดีลสุภโชคสารชาตินะเมื่อความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะเจลีกเริ่มเข้มข้นขึ้นอีกครั้งนะฮะเมื่อบัญชีผู้ใช้ชื่อว่าอากิระสายข่าวลูกหนังญี่ปุ่นได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญบอกว่านาโกย่าการัมปัชทีมดังจากศึกทางด้านของเจลีก1ญี่ปุ่นกำลังให้ความสนใจนักเตะทีมชาติไทยซึ่งนักเตะรายดังกล่าวมีการยืนยันออกมาแล้วว่าคนนั้นคือสุภโชคสารชาติดาวรุ่งทีมชาติไทยจากฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรซึ่งปัจจุบันก็ลงเล่นอยู่ในเจลีก2โดยแหล่งข่าวระบุนะว่าสุภโชคถือว่าเป็นนักเตะที่พิสูจน์ฝีเท้าได้แล้วว่าจะสามารถลงเล่นระดับเจลีกวันได้อย่างที่ไม่มีปัญหาอีกทั้งยังเป็นผู้เล่นที่มีเทคนิคที่ดีและก็สร้างความแตกต่างในแนวรุกในครั้งนี้ได้อีกซึ่งทำให้นาโกย่าหันมาจับตามองอย่างจริงจังในครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้นาโกย่าการัมปัชเองก็เคยพยายามที่จะยื่นข้อเสนอในการขอยืมตัวสุภโชคมาแล้วแต่ว่าทางด้านของทางฝั่งคอนเซสโปรปฏิเสธไปในครั้งนั้นโดยอย่างไรก็ตามรายงานข่าวล่าสุดเปิดเผยว่าการเจรจาคว้าตัวสุภโชคนั้นกำลังเร่งดำเนินการและแฟนบอลไทยก็กำลังจะได้เห็นนักเตะไทยบนเวทีในลีกสูงสุดญี่ปุ่นกันอีกครั้งหากสามารถตกลงค่าตัวกันได้ประเด็นที่น่าจับตามองก็คือนาโกย่าต้องการเสริมแนวรุกก่อนตลาดนักเตะจะปิดซัปโปโรพร้อมที่จะพิจารณาขายหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสมสุภโชคอาจจะได้กลับไปโลดแล่นในเจลีก1กันอีกครั้งหลังจากที่ทำผลงานโดดเด่นตลอดที่ผ่านมาหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงจะนับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของสุภโชคสารชาติในการที่จะกลับมาพิสูจน์ตนเองบนเวทีสูงสุดของฟุตบอลญี่ปุ่นในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกครั้งก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสายข่าวญี่ปุ่นรีโพสต์เสกสรร ราตรีทีมดังเจลีกจ่อจะคว้าแข้งทีมชาติไทยโดยการนี้ท่านขอฟังกระแสข่าวลือในตลาดนักเตะเจลีกนั้นเริ่มร้อนขึ้นเมื่อผู้ใช้ทวิตเตอร์ชื่อดังจากญี่ปุ่น Giego Forever 41 ซึ่งเป็นแหล่งข่าวที่เคยรายงานข่าวเรื่องการย้ายทีมของปรเมศ อาจวิไลไปยังจูบิโลอิวาตะอย่างแม่นยำออกมาเคลื่อนไหวกันอีกครั้ง โดยที่เรียกว่าระบุนะว่านาโกย่าการัมปัสทีมดังในศึกเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นกำลังเดินหน้าในการเจรจาคว้าตัวผู้เล่นใหม่จาก3ชาติได้แก่บราซิลไทยและก็สวีเดน โดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแฟนบอลญี่ปุ่นจำนวนมากได้เข้ามาสอบถามความคิดเห็นโดยหลายคนตั้งข้อสังเกตนะว่านักเตะไทยที่นาโกย่ากำลังหาหรือว่าหมายตาอยู่นั้นอาจจะเป็นสุภโชคสารชาติจากคณะของคอนเซสโปโรก็เป็นได้อย่างไรก็ตามสิ่งที่สร้างความฮือฮามากกว่านั้นก็คือเจ้าของ account รายนี้ไม่ได้คอมเมนต์ใดๆแต่กลับเลือกรีโพสต์รูปของเสกสรร ราตรีนักเตะทีมชาติไทยที่มีแฟนบอลนำมาลงไว้ใต้โพสต์ต้นทางในครั้งนี้โดยความเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้เกิดกระแสการคาดเดาในโลกออนไลน์ว่าแท้จริงแล้วนาโกย่าการแรมปัสอาจกำลังเล็งไปที่เสกสรร ราตรีซึ่งกำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงกับต้นสังกัดในไทยลีกและก็ทีมชาติไทยอยู่ในขณะนี้ก็เป็นได้แต่ผมเป็นว่างานนี้นักเตะไทยกลับมาเนื้อหอมกันอีกครั้งเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าใครจะได้ไปเจลีกเป็นรายต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนเติร์กเมนิสถานหลังจากที่โดนทีมชาติไทยถล่มยับไปถึง 17-0 โดยกันนี้ควันหลงหลังทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มสุดโหดนะฮะไล่ถล่มเอาชนะทีมชาติเติร์กเมนิสถานไปอย่างยับเยินถึง 17-0 การแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบคัดเลือกกลุ่ม F นัดแรกโดยความรู้สึกของแฟนบอลเติร์กเมนิสถานหลังที่โดนถล่มยับนะฮะคอมเมนต์แรกก็บอกว่าเราไม่คาดคิดเลยว่าจะแพ้หนักขนาดนี้คอมเมนต์ต่อมาทีมชาติไทยเล่นได้แข็งแกร่งมากด้วยความเคารพพวกเขานะคอมเมนต์ต่อมานักเตะสาวของเราทำได้เต็มที่แล้วคอมเมนต์ต่อมาเกมนี้จะเป็นบทเรียนใหม่สำหรับเรา คอมเมนต์ต่อมาสกอร์ 17-0 ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยอมรับแต่เราต้องเดินหน้าต่อไปคอมเมนต์ต่อมาฉันเสียใจแต่ก็ กีฬาก็เป็นมีทั้งแพ้และก็ชนะนะคอมเมนต์ต่อมาทีมไทยมีความเร็วและก็เทคนิคที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาเราจะกลับมาแข็งแกร่งกว่านี้ในอนาคตอันใกล้นี้ คอมเมนต์ต่อมาขอบคุณแฟนบอลที่เข้าใจและก็ให้กำลังใจเรานะ คอมเมนต์ต่อมานักเตะสาวของเราเล่นด้วยหัวใจแล้วจริงๆคอมเมนต์ต่อมาไทยอยู่ในระดับที่สูงกว่ามากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาความพ่ายแพ้นี้จะทำให้เรานั้นมีแรงฮึดมากยิ่งขึ้นคอมเมนต์ต่อมาขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งเราจะพิสูจน์ให้เห็นคอมเมนต์ต่อมาฉันชื่นชอบทีมไทยพวกเขานั้นเก่งจริงๆคอมเมนต์ต่อมาสาวเติร์กเมนิสถานไม่เคยยอมแพ้จริงๆเลยนะก็เรียกว่างานนี้นะผมคอมเมนต์แฟนบอลก็เรียกว่าถล่มกันเลยไม่นึกว่าไทยนั้นจะโหดขนาดนี้อัดเติร์กเมนิสถานที่ทางด้านของฝั่งทีมชาติไทยชายชุดใหญ่ยังพ่ายแพ้ไปนะฮะแต่ว่าทีมชาติไทยหญิงชุด U17 ปีอัดโชว์ให้เลยนะฮะว่า 17-0 นี่ไม่ธรรมดาจริงๆเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสุพนัทและก็วรชิตหวังยิงได้เร็วและก็เยอะที่สุดก่อนจะช่วยทีมชาติไทยบุกไปเยือนไชนีสไทเป สองแข้งช้างศึกตั้งเป้าหมายสำคัญหวังที่จะเก็บชัยชนะก่อนจะดวลกับไชนีสไทเปเกมที่ 2 เผยพร้อมปรับตัวตามแทคติกของโค้ชโดยสุพนัทบุริรัตน์และก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเปิดเผยความพร้อมก่อนจะช่วยทีมชาติไทยพบกับไชนีสไทเปศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีนัดที่ 4 โดยทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมณสนามกีฬามหาวิทยาลัยแห่งชาติฉางชีเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมเวลา 14:30 น.ที่ผ่านมาเน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายและก็ปรับตัวกับสภาพอากาศและก็ลูกบอลในครั้งนี้เป็นหลักด้านสุวนัทบุริรัตน์แบ็คขวาทีมชาติไทย ได้เปิดเผยบอกว่าตอนนี้เพื่อนๆในทีมเองนั้นพยายามฟื้นฟูร่างกายให้ได้เร็วที่สุดสำหรับเกมต่อไปทุกคนต่างก็อยากจะลงสนามอยู่ที่โค้ชจะเลือกใช้งานใครทุกคนนั้นพร้อมพยายาม support กันและกันส่วนกรณีที่นิโคลัส มิเคลสันไปเล่นปีกขวาแล้วผมต้องเล่นแบ็คขวานั้นเราคุยกันตลอดว่าผมคิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรการเล่นแบบ false nine อยู่ที่แท็กติกและก็วิธีการของโค้ชว่าจะใช้หรือว่าจะให้นักเตะเล่นอย่างไรทำอย่างไรไชนีสไทเปพวกเขามีคุณภาพสู้เราไม่ได้แต่ว่าจะพยายามเล่นเกมรับให้เยอะไม่รู้ว่าในบ้านพวกเขาจะเปิดเกมบุกเพิ่มเติมขึ้นหรือไม่แต่เราก็คุยกันเรื่องของเกมรุกเพื่อจะปรับปรุงให้ดีขึ้นในทีมก็อำพี่ไม้ปฏิวัติคำไหมที่ผิดพลาดในเกมแรกแต่เป็นเรื่องของฟุตบอลที่เรานั้นพลาดกันได้เราพยายามจะเก็บไปแก้ไขเป้าหมายเกมนี้ต้องชนะและก็ทำประตูให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าลูกได้เสียก็มีผล ด้านวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกองกลางทีมชาติไทยได้เปิดเผยว่าวันนี้เราซ้อมอีกทีเมื่อวานก็มาถึงกันดึกโค้ชเน้น pattern เกมรุกและก็อยากจะให้กลับไปพักผ่อนเยอะๆสภาพร่างกายตอนนี้โอเคครับคนที่ไม่ได้ลงเล่นในเกมแรกได้ซ้อมแยก small size และก็พร้อมเป็นพิเศษสำหรับนัดที่ 2 โดยสภาพสนามต้องไปดูสนามจริงวันนี้เราไม่ได้ซ้อมสนามจริงคิดว่าสนามจริงอาจจะดีกว่าสนามซ้อมหญ้าใบใหญ่ก็ต้องปรับตัวให้ไวขึ้นสิ่งที่ต้องปรับจากเกมแรกคือคิดว่าเกมรุกนั้นเราต้องทำให้ชัวร์และก็เร็วกว่าเกมแรกถ้าอยากยิงเขาได้อย่างเกมแรกเนี่ยเรายิงประตูเขาได้ช้าอาจจะมีความกดดันถ้าได้ประตูไวจะเล่นง่ายขึ้นและก็ทำประตูได้มากขึ้นสำหรับทรงวุฒิและก็สันติภาพที่เข้ามาเสริมทัพทั้งคู่เคยติดทีมชาติไทยมาก่อนแล้วคิดว่าจะปรับตัวได้ไม่ยากเหมือนกันนะอยู่ที่แทคติกของโค้ชว่าต้องการอะไรกันแน่เป้าหมายเกมนี้คือ3แต้มและก็ยิงให้ได้มากที่สุดเพราะว่าประตูได้เสียมีผลทุกคนนั้นอยากจะเป็นหรือว่าอยากจะเก็บ3แต้มและก็ยิงให้ได้เพื่อจะเป็นอันดับที่1ของตารางคะแนนวรชิตนี่กล่าวทิ้งท้าย สำหรับโปรแกรมในการแข่งขันของทีมชาติไทยเตรียมจะลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีนัดที่ 4 พบกับไชนีสไทเป ณ ไทเปมูนิสิปัลสเตเดียมวันที่ 14 ตุลาคม เวลา 17:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube VG Sport และก็ True Vision Now นะ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ